ตูเญซเจ็บเข่าพลาดช่วยบีจียาว 2 เดือน แชมป์ไทยลีก 2020 เจอเรื่องปวดหัวก่อนเปิดซีซั่นใหม่ หลังแนวรับคนสำคัญบาดเจ็บหัวเข่า ต้องพักประมาณ 2 เดือน หมดสิทธิ์ช่วยทีมทำศึกแชมป์ชนแชมป์กับเชียงรายในวันที่ 1 กันยายนนี้ รวมถึงอดลุย ACL รอบ 16 ทีม ที่จะบุกเยือนชุนบุกฮุนไดในวันที่ 15 กันยายนนี้แน่นอน บีจี ปทุมยูไนเต็ด เจอข่าวร้ายก่อนเปิดฤดูกาล 2021-2022 เมื่อแนวรับคนสำคัญอย่างอันเดรส ตูเญซ กองหลังชาวเวเนซุเอลา เกิดได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า จากการฝึกซ้อม ทำให้ต้องพักรักษาตัวประมาณ 2 เดือน ปราการหลังวัย 34 ปี เป็นกำลังสำคัญในแนวรับร่วมกับวิกเตอร์ คาร์โดโซ และอิรฟาน ฟานดี ในฤดูกาลก่อน ซึ่งช่วยให้ทีมคว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีก สมัยแรกมาครองได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และคาดว่าต้องใช้เวลา 2 เดือน จึงจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง อาการบาดเจ็บครั้งนี้จะทำให้ตูเญซพลาดลงช่วยทีมในการออกสตาร์ทโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2021-2022 รวมไปถึงศึกไดกิน Thailand แชมเปี้ยนคัพ 2021 ที่จะพบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในวันพุธที่ 1 กันยายน 2564 และฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่จะบุกไปเยือนชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในวันที่ 15 กันยายน 2564 ที่สนามชอนจูเวิลด์คัพสเตเดียม